สวัสดีครับพบกับอาจารย์กิติคุณ พลวันครับผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ไพ่ยิปซีโงเห้งแพนดูลัมและศาสตร์อื่นๆอีกหลากหลายศาสตร์ครับเป็นคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์นาน่าหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์แล้วก็นะฮะอีกหลายๆฉบับนะฮะ วันนี้นะครับโดยอภินิหารจากทางสิริเวเนตครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาชีวิตก็เป็นถือว่า 15 นาทีทองนะครับสำหรับคนที่ได้เข้ามาในช่วงนี้นะฮะก็นะครับสิริเวเนตเป็นผู้สนับสนุนอย่างหลักอย่างเป็นทางการนะฮะ เราพูดถึงเรื่องของดวงชะตาชีวิตข้างหน้านะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอยู่เรื่อยๆหลายคนก็เลยสลับสับเปลี่ยนชีวิตในบางเรื่องนะครับเรื่องของโงเห้งก็คือนะครับหลายคนบอกว่าโอเคนะครับเรื่องของจมูกเนี่ยตำแหน่งการเงินเป็นอย่างไรจมูกของพวกเรานั้นก็มี3ส่วนด้วยกันคือดั้งป้องปีกนะครับหลายคนนะครับเข้าไปเสริมจมูกหรือทำจมูกเราก็ต้องดูให้ดีด้วยนะครับว่าจมูกของเราเนี่ยนะครับควรจะทำอย่างไรรูปทรงอย่างไรให้เข้ากับวันเดือนปีเกิดของเราและรูปลักษณะของเรานะครับวันนี้ก็เลยจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการงานการเงินเรื่องของสุขภาพต่างๆนะครับ ท่านที่สนใจดูดวงก็รีบเลยนะครับนะฮะเพราะไม่ฉะนั้นจะเสียโอกาสพลาดไปอย่างน่าเสียดายนะครับวันนี้ขอขอบคุณสิริเวเนตด้วยนะครับนะฮะคลินิกคุณภาพนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมความสวยความงามสวัสดีครับคุณวันวิสานะครับราชพุทธานะครับถ้าอ่านผิดอ่านถูกไงต้องขอโทษด้วยนะครับนะฮะเดือนนี้ก็เลยบอก15 นาทีเท่านั้นเองนะครับที่ว่าได้ข่าวว่าแฟนคลับค่อนข้างจะเยอะนะครับสวัสดีครับคุณรัชดาพรนะครับนะฮะ นะครับเราดูกติกาง่ายๆนะครับเพียงแจ้งวันเดือนเกิด แจ้งวันเดือนปีเกิดแล้วก็คำถามที่ชัดเจนเช่นทำจมูกแล้วจะเสริมโงเ่เฮงดีไหมนะครับทำแล้วรวยไหมหรือดวงการเงินเงินที่หยิบยืมไปจะได้คืนไหมนะสวัสดีครับพี่ติ๊กนะฮะเช่นบอกว่าพี่ติ๊กเนี่ยจะได้เงินจากน้องๆไหมนะยกตัวอย่างเป็นต้นหรืองานนะเรานั่นจะได้งานทำใหม่ไหมยกตัวอย่างนะครับเป็นต้นนะครับเรื่องของความรักเช่นคนรักเก่าจะมี return ไหมสวัสดีครับน้องพลอยนะฮะนี่คือคำถามเบื้องต้นที่ทุกคนต้องแบบชัดเจนนะฮะ15 นาที16 นาทีเนี้ยนะครับสวัสดีครับคุณเจนนี่เจนสวัสดีทุกท่านครับวันนี้เข้ามานะฮะ กับไลค์แชร์ลุ้นดูดวงฟรีอาจารย์คุณพลวันแม่นเกินบรรยายสวัสดีครับขอบคุณมากครับนะฮะสำหรับทุกท่านที่เข้ามาในวันนี้นะครับต้องบอกนิดนึงว่านะฮะเป็นโอกาสดีโอกาสทองสวัสดีครับนะฮะน้องพลอยนะฮะดังนั้นจึงต้องเรียนทราบนิดนึงครับว่านะครับเรื่องของการงานการเงินความรักหรือเรื่องต่างเนี่ยโงเห้งก็มีส่วนด้วยคนที่มองดูแล้วสบายตาสบายใจนี่คือโงเห้งดีนะครับจมูกคือตำแหน่งการเงินคิ้วคือแนวความคิดหน้าผากเนี่ยหมายถึงเนินบารมีต่างๆนะครับการเสริมหน้าผากมันหมายถึงนะครับความคิดส่วนปากเนี่ยบ่งบอกลักษณะนิสัยนะครับนะ จมูกสำคัญมากนะครับเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเราจะต้องแบบไม่ให้มีร่องพาดผ่านนะครับจะต้องไม่เสียจมูกคนหลายคนเนี่ยที่มีความแตกต่างนะครับเกิดวันที่21ถึง6 เดือน 4ค่ะทำจมูกแล้วจะเป็นยังไงบ้างคะ คุณลิศลาได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะฮะทำจมูกแล้วจะดีนะครับแฟนจะรักแฟนจะหลงโงเห้งก็จะดีขึ้นและการเงินจะดีขึ้นสำหรับคุณอลิศลาชา นะครับทำแล้วดีขึ้นครับทำจมูกจะปังไหมโอเคได้ไพ่นะครับได้ไพ่เด็กที่ถ้วยทำแล้วดีครับทำแล้วดีงามนะฮะ นะครับสวัสดีครับแป้งแป้งนะครับ เป็นวันนี้ที่ศรีนวลอยากรู้จะส่งผลดิฉันไหมคะ อยากรู้จะส่งผลดิฉันดีขึ้นไหมคะ ได้ไพ่หนึ่งเหรียญครับดีขึ้นนะครับทำจมูกแล้วจะดีขึ้นนะครับชัดเจนนะครับมีผลดีขึ้นฟังนะขอบอกนะครับถามเรื่องอะไรครับ13ครับ5 8นะฮะถามเรื่องอะไรครับนั้นตอบให้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไพ่ไทยเพสเทจไฟฟางอาจจะว่าวุ่นเรื่องความรักนิดนึงนะครับต้องเน้นเรื่องของเงินไปก่อนนะครับสำหรับฟางนะฮะ วันพุธ30 กันยายนทำจมูกดีไหมคะทำแล้วจะพังหรือปังคะทำทรงไหนดีคะ สามไม้เท้านะครับนะฮะ นะครับให้มันนี้มันหมายถึงเด่นเรื่องของการงานการเงินขึ้นมาถ้าทำแล้วตั้งจมูกแล้วก็จะดีขึ้นนะครับนะดังนั้นก็โอเคว่าเราปรึกษาคุณหมอได้คุณหมอเดี๋ยวคุณหมอก็จะปรึกษาอยู่เรื่องของเหงผมเองนะฮะนะครับแม่นมากนะครับนะฮะดังนั้นจึงได้ทราบว่าพันนภาชัยวงศ์ทำจมูกทำตาจะดีเปล่าคะ ทำได้ดีขึ้นครับเพราะไพ่การเงินขึ้นมานะฮะมันบ่งบอกถึงเรื่องของการโงเ่เฮงโดยเฉพาะตาเนี่ยบ่งบอกถึงความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างนะครับดังนั้นต้องบอกนะฮะจมูกนี่คือตำแหน่งของการเงินของเรามีดั้งป้องปีกนะครับปีกจมูกทั้งสองข้างเราก็ต้องดูให้เข้ารูปด้วยนะครับ วันพฤหัส12 กันยายน 2534 ถามเรื่องอะไรล่ะครับโอเคตอบเลยนะฮะและไพ่เดอะซันชีวิตคุณจะดีขึ้นนะครับสำหรับคุณณัชกร ณัชกมลป่ะฮะ นะครับความรักเงินทำจมูกปังไหมคะ ทำจมูกแล้วก็จะดีขึ้นครับและไพ่เจ็ดไม้เท้านะครับนะฮะ ดวงควรทำจมูกวันไหนดีคะอันนี้มันเกี่ยวกับเลือดยามนิดนึงนะครับปกติแล้วถ้าต้องดูวันจะไปเกิดต้องวันศุกร์จะดีครับ แมน การเงินจะเป็นไงบ้างคะ การเงินได้ไพ่10ไม้เท้าดังนั้นต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินนิดนึงนะครับไม่จะมีเงินเข้ามาเสริมจมูกดีไหมคะเดี๋ยวขอล้างไพ่นิดนึงครับโอ้ อะไรคุณเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดไม่ทันต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวไพ่เดิมไม่จะเชื่อนะครับคุณพลอยที่ลาเนี่ยนะครับทำศัลยกรรมดีไหมคะดีครับส่งเสริมโงเ่เฮงเต็งได้ดี จะได้งานไหมครับคุณพลอยลา โอเคครับเดี๋ยวรอสักครู่นะดูวันไปเกิดด้วยนะครับได้งานแต่ต้องรอนิดนึงนะครับต้องรอเดือนหน้านะครับถึงจะดีขึ้นครับ จันทร์18 พฤษภาคม 2530เนี่ยต้องวางนิดนึงเรื่องอารมณ์ความอ่อนไหวความคิดความรู้สึกของตัวเองนิดนึงคุณผู้การงานเป็นไงบ้างคะสำหรับการงานเดี๋ยวไพ่ของไพ่กับเดวิลอาจจะเครียดเรื่องงานนิดหน่อยแต่สุดท้ายก็แก้ไขปัญหาได้ครับสำหรับคุณเปียนัทคุณแพมแพมคนรักเก่าจะกลับมาไหมคะ รักนี้มี return กลับมาครับเสริมดวงตัวเองนิดนึงนะครับมันทำบุญทำทานนิดนึงถ้าทำจมูกจะสวยปังไหมคะ ดีขึ้นครับหลังจากที่เครียดวิตกกังวลมาหลายเรื่องแล้วนะครับนะคุณดาด้าป่ะฮะพ่อสุกันธานะครับปอสุกันธาถามอะไรเอ่ยตามไม่ทันนะฮะ ควรปรับหรือเสริมอะไรแล้วจะดีคะหนึ่งนะครับหนึ่งทำนั่นใบหน้าให้อ่อนโยนนะหน้าใสสว่างทำออร่าต่างพวกนี้นะครับนะฮะทำจมูกจะปังไหมคะมาโยนสา ถ้าจมูกแล้วจะดีขึ้นครับเรื่องการเงินดีขึ้นนะฮะแต่ต้องดูทรงของจมูกด้วยแมวนิยาเสริมจมูกดีไหมคะ การเงินด้วยค่ะด้วยวันเดือนปีเกิดนั้นนะครับต้องบอกนิดนึงว่าถ้าทำจมูกแล้วจะดีขึ้นครับเมลินาการงานค่ะการงานต้องระมัดระวังนิดนึงถ้าปีพศเดือนปีเกิดเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังเรื่องของการทำงานการคนถูกแทงข้างหลังนิดนึงแต่เราก็ผ่านไปได้แซมมี่กุสมาแซมบีวอกจะได้ทำงานต่างประเทศไหมคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่นิดนึงนะครับ ในช่วงนี้นะครับ การทำงานต่างประเทศอย่าเพิ่งไปครับมันไปไม่ได้ฮะนะครับ ติดทหารไหมครับ แม่น50-50นะครับไมมินชนะการเลยงามความรักค่ะ ความรักอย่าหึงหวงมากเกินไปนะครับถ้ายังไม่มีคู่ให้ใจเย็นอย่าเพิ่งมีคู่ตอนนี้ครับปอสุคนธา ทำจมูกเก๋จมูกชีวิตจะดีขึ้นไหมคะทำแล้วจมูกชีวิตจะดีขึ้นครับทำจมูกแล้วจะดีขึ้นครับ ติดทหารยังไม่ติดนะครับส่วนคุณบวิมลสิรินั่น เสริมจมูกตรงไหนดีคะงานเงินอะค่ะ เสริมจมูกตรงงานตรงนั้นต้องดูถึงนั่นตั้งแต่ดั้งป้องปีกเลยนะครับต้องดูทั้ง3ส่วนให้มัน balance กันครับ ลาออกจากงานปัจจุบันดีไหมคะ อย่าเพิ่งลาออกนะครับคุณที่บอกว่าลาออกจากงานดีไหมแหม่มไทยแลนด์ เจอคนอุปถัมภ์กันไหมคะ ได้คนอุปถัมภ์นะครับนะฮะได้คนอุปถัมภ์ ความรักคนรักเก่าจะกลับมาไหมคะ รักนี้มี return ครับพลอยกลับมาครับมุ้ยมุ้ยถามว่าการเงินจะดีไหมคะการเงินจะดีขึ้นแต่คุณต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายนิดนึงนะครับสำหรับพลอยนะครับ นุ้ยนุ้ยการเงินจะอะไรจะดีไหมคะนุ้ยนุ้ยการเงินนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของการซ่อมแซมนั่นสิ่งของเช่นรถยนต์ต่างๆพวกนี้นะครับ อรการทำจมูกจะดีปะคะทำจมูกแล้วเยี่ยมเลยครับได้ไพ่หนึ่งไม้เท้ามันหมายถึงว่าโดดเด่นเรื่องงานเรื่องเงินครับ การงานค่ะการงานนั้นคุณจะปรับเปลี่ยนในชีวิตได้ดีมีการงานได้งานต่างๆพวกนี้รวมทั้งมีชีวิตที่ดีขึ้นมาครับนะ ราศีกรกฎค่ะราศีกรกฎนั้นต้องบอกนิดนึงว่าเป็นคนที่มีวาสนาดีนะครับนะแฟนรักแฟนหลงนะครับคุณมณีมันนี่จะทำจมูกดีไหมคะ ทำจมูกแล้วดีค่ะนะครับนะฮะ แซมมี่กุสมา นินสุยามนุหัสจะเจอเนื้อคู่ไหมคะ มีโอกาสได้เจอเนื้อคู่นะครับจะเป็นคนที่ผู้ใหญ่กว่านิดนึงนะฮะ คุณแซมมี่ดังดวงต่างประเทศตอนนี้ยังไม่โดดเด่นนะครับต้องต้นปีหน้านะครับที่จะโดดเด่น การงานการเงินที่ถามเรื่องการงานการเงินจะโดดเด่นขึ้นในเดือนหน้านะครับคุณชนาการการเงินค่ะ การเงินนะครับระวังนั่นโดนคนเบียดเบียนแต่คุณจะมีเงินเข้ามานิดนึงนะครับคุณชนาการพลอย ได้ทำจมูกครับนะฮะแต่แม้จะเลทนิดนึงนะฮะทำจมูกจะรอดไหมคะ รอดสิครับทำไมไม่รอดครับ นุ้ยทำจมูกจะปังไหมปังขึ้นครับ การดวงช่วงนี้เป็นไงบ้างดวงช่วงนี้เป็นคนวิตกกังวลมากไปนิดนึงนะครับท่านอูแมมเนี่ยนะฮะดังนั้นก็ลดละความวิตกกังวลไปนิดนึงครับพลอยการเงินการงานการเงินการงานนั้นต้องบอกนิดนึงว่าดวงการเงินการงานดีขึ้นครับแต่ต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดความรู้สึกนิดนึง ยิปซี่แสงจันทร์ทำจมูกจะดีมาคะคนที่คุยกันจะได้เจอประกันมาคะทำจมูกได้ดีขึ้นครับเน้นเรื่องการเงินแต่คนที่เราคุยกันอาจจะต้องรอนิดนึงนะครับเขาอาจจะพูดนิดนึงครับ การเงินและสุขภาพนั้นต้องระวังความเครียดและความคิดวิตกกังวลนิดนึงส่วนการเงินก็จะดีขึ้นมาฮะ ความรัก เงินที่เขายืมไปจะได้คืนไหมได้คืนครับแต่เป็นเบี้ยหัวแตกนะครับสำหรับแป้งนะฮะ ชนิพรการเงินค่ะการเงินนั้นต้องระมัดระวังให้ใครยืมเงินต้องทำใจนิดหนึ่งหนี้ศูนย์นะครับ ปีนี้จะดีไหมครับปีนี้ก็ไปได้ค่อนข้างดีขึ้นนะครับแต่ต้องระวังอย่าประมาทในชีวิตนิดนึงสำหรับคุณมณี ความรักเป็นไงบ้างวิวบอกความรักเป็นไงบ้างความรักนั้นเรื่อยๆแต่มันก็จะดีขึ้นในเดือนหน้าครับจ้ากันที่สอนความรักจะเจอเนื้อคู่ไหมคะมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่นะครับแต่ต้องทนรอนิดนึงนะครับอีก2 เดือนนะฮะ อรุณรัตน์การงานการเงินจะเป็นไงบ้างคะการงานการเงินดีขึ้นนะครับจังหวะชีวิตดีขึ้นนะครับแต่คุณอย่าอ่อนไหวมากเกินไปนะคุณอรุณรัตน์ เนื้อคู่มันจะสั่งอะไรครับต้องคนผิวค่อนข้างขาวไม่ใช่ขาวมากนะครับนะฮะอายุมากกว่ากันนิดหน่อย การงานค่ะดวงการงานโดดเด่นในช่วง2 เดือนข้างหน้านะครับสุวิสานะครับถ้าเกิดจะมองหางานใหม่หรืองานต่างๆพวกนี้ สุค่ะ110260อะไรครับอายุ3 ปีตอบไม่ได้นะครับ0260ตอบถามมาใหม่นะคุณสุ เมลินความรักค่ะความรักในช่วงนี้จะมีคนที่มีคู่มาชอบนะครับดังนั้นต้องระวังนิดนึง ขอรับไพ่นิดนึงครับ คุณวิมลสิริการงานจะก้าวหน้าดีไหมคะ การงานก็พอไปได้นะครับแต่ต้องปรับตัวนิดนึงพยายามนั่งสมาธิแผ่เมตตาเสริมดวงชะตาชีวิตตัวนิดนึง นะคุณวรวรรณความรักนะครับความรักนั้นไปได้เรื่อยๆครับนะฮะฟานะขอบอกตามไม่ทันนะครับการเงินในช่วงเดือนหน้าเริ่มดีขึ้นครับสำหรับแพรราศีสิงห์ค่ะการงานนั้นมีการปรับเปลี่ยนในช่วง2 เดือนข้างหน้านะครับเอเชียถามพลอยความรักการงานความรักการงานว่าระวังการงานความรักระวังเจอรักซ้อนนะครับพลอยชนิพรจมูกเดือนไหนถึงจะดีเดินจมูกทำใน2 เดือนข้างหน้านะครับคนที่บอกเดินจมูกเดือนไหนที่ดีฟรองชนัญญาความรักนั้นต้องระมัดระวังเรื่องอย่าหึงหวงมากเกินไปถ้ามีแฟนเรื่องต่างพวกนี้ครับสาว FRONG ฟองมณีมันนี่การงานการปีนี้จะดีไหมคะการเงินปีนี้ก็จะดีขึ้นนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอย่าพยายาม นะครับเจ้าอารมณ์นิดนึงในเรื่องของมันจะมีปัญหาเสียเงินนะครับ เก๋9การงานการเงินการงานการเงินนั่นเดือน2เดือนหน้าโดดเด่นนะครับนะฮะ เจนนี่เจนช่วยเรื่องการงานหรืออาชีพส่วนตัวคะการงานควรทำอาชีพส่วนตัวนะครับ beautiful นะฮะ AN นะยิ้มซี่สังกัดเจนเนื้อคู่ที่ดีปะคะเนื้อคู่เราค่อนข้างจะดีครับแต่คุณก็ต้องระวังอารมณ์ที่ขี้หึงหรือเป็นคนที่ใจน้อยไปนิดนึงขวัญวิไลพรการเงินค่ะการเงินนั้นนะไพ่เดทนะครับมันก็โอเคทองคุณคนไม่ค่อยขึ้นระวังเสียเงินเพราะอื่นเขา จะได้งานที่อยากได้ไหมคะได้ไพ่ก็ไม่เท้ามันก็ไม่ถึงกับ 100% 80% ครับการเงินค่ะการเงินคุณปีนั้นได้ไพ่5เหรียญนะครับระวังนิดนึงอย่าไปค้ำประกันใครนะครับเรื่องการเงิน จะสอบติดงานในการครูไหมคะมีโอกาสสอบติด 80% นะครับสำหรับการสอบครูคุณสุภัทรา การงานการเงินนั้นโอเคครับค่อนข้างจะดีนะครับในช่วงเดือนหน้าครับ ความรักสุริพร10ไม้เท้าความรักนั้นต้องระมัดระวังในคำพูดของอื่นทำให้มีปัญหากันครับคุณสุริพร ความรักนิรมัยนะครับ7ไม้เท้านะครับให้เวลากับความรักนิดหนึ่งถึงจะดีขึ้นครับ คุณพร้อมพันธ์มณิสาการเงินค่ะการเงินนั้นมีไพ่8ถ้วยนะครับนะฮะชนิพรนะครับการเงินนั้นมันไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่คุณชนิพรความรักคนโสดค่ะดวงก่อนมีความรักจะได้คนคบคนที่น้อยกว่านะครับคุณจินดรัตน์ถามราชการไหมคะดวงได้รับราชการครับ วิมลสิริลักษณะเนื้อคู่จะเป็นไงคะที่บอกอายุมากกว่านิดนึงนะครับนะฮะ สุพรรษาทับแสงการเงินการงานความรักสุพรรษาความรักดีแต่การเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เจนนี่เจนความรักค่ะความรักนั้นนะฮะให้เวลาความรักนิดนึงนะฮะเจนนี่เจนนะครับ ถ้าเสริมจมูกเดือนหน้าจะดีไหมคะดีครับเสริมจมูกเดือนหน้าทำได้เลยนะครับสำหรับอ้อนๆลูกเป็ดขี้เหร่เนื้อคู่จะเป็นเข้ามาเมื่อไหร่คะรอปีหน้านะครับเนื้อลูกเป็ดนะครับ เก่งเงินยังไงครับพยายามซื้อเป็นสิ่งของมีค่าไว้นะครับ มันวิสาความรักค่ะความรักนะครับในไพ่สิงห์ไม้เท้านะครับยังไม่โดดเด่นไปเรื่อยๆนะครับมันวิสา การเงินค่ะการเงินปีนี้นะครับ The Emperor จะมีดวงนะครับได้เงินนะครับจากแดนไกลคุณวรินดาการเงินความรักลินดาการเงินนั้นนะครับคุณค่อนข้างจะหมุนเงินค่อนข้างจะเยอะนิดนึงหาคนช่วยไม่ได้แต่ความรักจะเริ่มดีขึ้นอีก2 เดือนข้างหน้า ขวัญวลัยพรปีนี้ชงร้อยจะดีหรือเปล่าก็ไม่ดีครับมันทำบุญทำทานนี่โดยเฉพาะการดูอยู่คุณพ่อคุณแม่ครับ จะได้แต่งงานไหมได้แต่งงานครับนะฮะเสริมโงเ่เฮงไปนิดนึงนะครับดาด้า การเงินการงานความรักค่ะการเงินการงานความรักในดวงความรักไม่เด่นแต่การเงินพอใช้ได้แต่การงานระวังคำพูดนะฮะ บอบีความรักค่ะความรักนั้นมีความวุ่นวายเหตุเพราะความหึงหวงนะครับนะดังนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงครับนะฮะ ความรักค่ะปริยณัฐ อรุณพันธ์ความรักค่ะความรักกับสินไม้เท้ามันหมายถึงว่าพบรักกับคนต่างชาติครับ คุณวิมลสิริมีโอกาสได้สอบเป็นราชการครูนะครับคุณวิมลสิริครับ โอเคครับ15 นาทีผ่านไปเดี๋ยวแถมให้นิดนึงนะครับ ขอบคุณค่ะยินดีครับผม ความรักนั้นนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับเจอคนมีคู่คุณนิรัชพร9อะไรเนี่ยนะครับราศีสิงห์ค่ะความรักสิริวัลวันดีความรักนั้นได้พบรักกันในทางออนไลน์นะครับนะฮะ การงานการเงินค่ะดวงการเงินโดดเด่นนะครับแต่การงานก็พอใช้ได้อยู่นะครับ คุณอะไรเนี่ยเมื่อกี้นี่โบวี่คุณกิ่งดาวการงานดีไหมคะการงานดีครับแต่ก็ต้องระวังการโดนปัดแข้งปัดขาเอเชีย นั้นถือว่าค่อนข้างจะนะครับเรื่องของการ อะไรนะค้าขายดีครับแต่ก็ต้องลองปรับกลยุทธ์นิดนึงนะครับเรื่องของออนไลน์ขอบคุณมากอาจารย์ปีมะโรงแก้จมูกดีไหมคะเดี๋ยวแก้จมูกดีครับสำหรับปีมะโรงนะครับ ความรักค่ะความรักไปได้เรื่อยๆนะครับแป้งๆนะครับจินตรัตน์ภูมิความรักค่ะจินตรัตน์นั้นความรักนั้นต้องรอนิดนึงนะครับเจเจการเงินค่ะการเงินดีขึ้นครับเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยอ้อนอุ้ย อันธุรกิจรีสอร์ทจะรุ่งไหมครับพลอยนะครับเดี๋ยวเราเวอร์ไปได้ครับนะฮะ นันทมน ถ้าเกิดข้ามไปขอโทษนะครับจมูกออกมาทำจมูกออกมาได้ดีครับเยี่ยมครับ และศัลยกรรมด้านไหนดีครับด้านจมูกครับกับด้านตานะฮะ คุณข้าวบุล่าและสีกลุ่มความรักและศัลยกรรมด้านไหนดีศัลยกรรมหนึ่งดูเรื่องจมูกและดูเรื่องตาเป็นหลักนะครับผู้หญิงด้านที่สำคัญคือเรื่องของผิวหน้าต้องสว่างด้วยต้องออร่าต้องออกด้วยนะครับผู้หญิงนั่นเป็นนั่นมีอาวุธที่สำคัญคือเรื่องของผิวพรรณ นะครับคุณวันวิสาแม่นมากเลยค่ะขอบคุณครับนะฮะเหมยไหนการงานการเงินค่ะการงานการเงินนั้นดวงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีพระคุ้มครองค่ะนะครับนะฮะ เร็วนี้จะได้งานไหมคะเร็วๆนี้จะได้งานครับเร็วของเราก็คือ2 เดือนนะครับ สมัครงานปีนี้ QC ได้งานที่หมักไว้ไหมคะปีนี้ได้ครับในช่วงระหว่างมิถุนายนนะฮะโซดาจิตภาดาภา ความรักตอนนี้ค่ะความรักตอนนี้ก็คือว่าต่างคนต่างต้องไว้ใจกันให้มากขึ้นนะครับถ้าเกิดนั้นแอบชอบแบบรุ่นใครก็เริ่มมีใจให้นะครับ ไพ่เข็ม โอเคครับ การเงินจะดีขึ้นไหมดีขึ้นครับนะฮะ เสริมจมูกดีไหมคะ เสริมจมูกได้ดีขึ้นเน้นน่าจะส่งเสริมดวงการงานการเงินครับสำหรับปีนัท ศัลยกรรมจมูกจะออกมาดีไหมดีขึ้นครับนะฮะไพ่เก้าถ้วย ความรักจะเป็นอย่างไร ความรักก็ค่อนข้างจะดีขึ้นครับนักศึกษาว่าต่างๆพวกนี้โดยดวงจังหวะชีวิตดีขึ้นความรักการเรียนค่ะ การเรียนนั้นนะครับอย่าไปวุ่นเรื่องความรักมากในการเรียนดีขึ้นและความรักต่อไปก็ดีขึ้นเพียงว่าเรารักเราตัวเราเองก่อนกันนะครับ สอบบรรจุครูนั้นหมั่นไปทำบุญทำทานนิดนึงนะครับนะฮะก็จะมีโอกาสที่ดีนะครับสำหรับคุณไมค์นวพร คุณ อันทิพวรรณนะครับ ไพ่ดูฟูลอย่าใช้เงินเก่งเท่านั้นเองคุณ นะครับ NUNE นูเน่อะไรเนี่ยปียนัทขอบคุณค่ะคุณหมอ จะได้คนคืนจะได้ที่ดินที่อยากได้ไหมคะ ได้ครับเพราะคุณคนมีวาสนาเรื่องนี้นะครับไพ่ปวดขึ้นมาลองไพ่นิดนึงนะครับเหลือเวลาอีกประมาณ10เดี๋ยวให้เวลาอีก5นาทีแล้วกันนะครับ ตอนนี้ดูเข้าไป18นาทีแล้วนะครับเหลือให้แถมให้อีก5นาทีนะครับ เสริมจมูกให้ดูทรงหน้าคมขึ้นหรือสวยหวานให้สวยหวานดีกว่าครับนะฮะอยากทำจมูกได้ไหมคะ ทำได้ครับนะฮะ ลำสิงบินค่ะจะได้คบกับพี่โจไหมคะได้คบครับนะฮะวิมลสิริการเรียนล่ะคะการเรียนก็ไปได้นะครับนะฮะไม่ต้องกังวลไปสมัครงานใหม่ไว้จะได้ไหมคะต้องรออีก 2-3 เดือนนะครับนูเน่ อยากทำจมูกได้ไหมคะโกลี่ทำได้ครับนะฮะ หางานใหม่ช่วงไหนดีคะต้องรอ2 เดือนนะครับหางานใหม่ ปีนี้ได้จมูกเทียมที่ทำต้องได้ทำครับนะฮะคุณเก็บเงินได้นะครับนะก็ถือว่าเป็นโอเคเล็กๆน้อยๆที่เสริมลักษณะของดวงเราต้องบอกนิดนึงว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับนะฮะในช่วงนี้โควิด -19 มาเราก็อย่าไปคิดอะไรมากมายครับทำชีวิตนี้ให้ดีที่สุดนะครับเรื่องราวของชีวิตนั้นมีขึ้นมีลงมีมืดมีสว่างนะครับวันนี้เราอาจจะเครียดเราอาจจะเจ็บแต่เจ็บเพื่อจบก็โอเคครับนะฮะก็อยากให้ทุกคนนั้น ทำจิตใจให้สบายครับขอหน้าสิ่งในสากลโลกจงช่วยดลบันดาลทุกท่านนั้นประสบความดีงามพบแต่สิ่งดีงามร่ำรวยร่ำรวยนะครับอย่าคิดมากอย่าวิตกกังวลนะฮะความรักจะเป็นไงคะ มณี ความรักปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับนะคุณวิมลสิริสวัสดีครับนะฮะก็ขอนั่นเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับทุกท่านครับวันนี้เราจะก้าวไปด้วยกันนะครับและขอขอบคุณสิริเวเนตด้วยนะครับนะหวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นต้องบอกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับนะฮะเรื่องนี้ ซียังไม่ได้งานใช่ไหมคะ QC หมอใช่ครับยังไม่ได้งานครับเหตุเพราะพูดเร็วเพราะคนเยอะมากครับ QC หมอพูดไวๆครับยังไม่ได้งานช่วงนี้แต่ต้องรออีก 2-3 เดือนครับคุณสรัญญาจะได้แต่งงานไหมคะ ได้แต่งครับคุณสรัญญาการเงินจะคล่องขึ้นไหมคะหลังจากนี้ ใช่ครับการเงินคล่องขึ้นครับนะฮะหลังจากนี้ค่ะ ใช่ค่ะเครียดเรื่องงานค่ะ ถูกต้องครับ ปีนี้จะมีโชคลาภไหมครับปีนี้มีโชคลาภเข้ามาครับสำหรับชิกกี้ไก่แองเจิลนะครับ โอเคนะครับนะฮะก็หวังว่านะครับการทำนายทายทักครั้งนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นไกด์แนวทางให้กับทุกๆท่านครับนะก็อยากให้ทุกท่านนั้นมีความสุขนะครับเรื่องของการเสริมดวงเสริมจมูกนะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะเสริมอะไรที่มันดูดีนะครับมันก็เหมือนเสริมดวงของเราอยู่แล้วแต่เสริมจมูกเสริมตาในตาได้ต่างคนเนี่ยก็ติดต่อที่สิริเวเนตเลยนะครับนะฮะเพราะดวงจังหวะชีวิตโชคลาภของคนเราจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่เราต้องคิดดีมันดีคิดดีทำดีแล้วเราก็จะได้พบสิ่งดีๆนะครับขอให้ทุกท่านนั้นประสบพบแต่ความสุขนะครับมีแต่ความร่ำรวยมีเงินมีทองมีความมั่งมีสีสุขวันนี้ต้องขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ